รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับดิฉันปวีณา สิงห์บูรณาและนี่คือรายการโลก360องศาค่ะ
สนับสนุนโดย รอยยิ้มได้เกิดขึ้นแล้ว และจะเกิดขึ้นอีก 1,400 แห่ง แค่ช่วยแยกขยะกับโครงการ แยกแลกยิ้ม การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการโลก360องศาและดิฉันปวีณา สิงห์บูรณาค่ะคุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้ดิฉันก็ยังอยู่ที่ประเทศสเปนนะคะ เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้เป็นเรื่องของแนวคิดในการพัฒนาในศตวรรษที่ 21 ค่ะว่าด้วยเรื่องของการสร้างเมืองอัจฉริยะหรือว่าที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Smart City คุณผู้ชมคะที่นี่เป็นที่ตั้งของ Smart City ที่น่าสนใจอันดับต้นๆของโลกค่ะ แนวคิดในการพัฒนาเมืองธรรมดาให้กลายเป็น Smart City หรือเมืองอัจฉริยะกำลังได้รับความสนใจมากขึ้นเพราะเทคโนโลยีดิจิทัลนั้นก้าวล้ำนำสมัยมากขึ้นและมีราคาที่ถูกลง อีกทั้งการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรที่มีมากขึ้นเรื่อยๆระบบ Smart City ก็ยิ่งมีความสำคัญต่อเมืองนั้นๆมากขึ้นเช่นกันเพราะจะเป็นระบบที่ช่วยจัดการความยุ่งยากและซับซ้อนไม่ว่าจะเป็นระบบขนส่งมวลชนระบบจัดการสิ่งแวดล้อมและรวมไปถึงระบบการจัดการด้านสุขภาพอีกด้วย แต่ด้วยความกว้างใหญ่ของพื้นที่และเกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากการจะสร้างระบบของ Smart City ให้ครอบคลุมทุกพื้นที่และตอบโจทย์ความต้องการของทุกคนนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะแล้วก็ยังต้องใช้เงินลงทุนเป็นจำนวนมากอีกด้วยนะคะ แต่ความสำเร็จของ Smart City ในหลาย ๆ ประเทศนั้นก็ชี้ให้เห็นว่าเป็นเรื่องที่สามารถทำได้ ดังเช่นที่เมืองบาร์เซโลนาเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของสเปน ที่มีผู้คนเข้ามาท่องเที่ยวและอาศัยอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมาก บาร์เซโลนาประกาศตัวเป็นสมาร์ทซิตี้เมืองแรกสุดของสเปนเมื่อปีค.ศ. 2013 ที่ผ่านมา และถือเป็นสมาร์ทซิตี้ลำดับ 5 ของยุโรป หนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้เมืองนี้กล้าที่จะลงทุนกับโครงการสมาร์ทซิตี้ก็เพราะว่ามีผังเมืองที่เป็นระเบียบที่สุดเมืองหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ จึงง่ายต่อการวางแผนและสร้างระบบสาธารณูปโภคเพื่อรองรับโครงการนี้ นอกจากนั้นแล้วที่นี่ยังมีรายได้หลักจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ซึ่งในปีที่ผ่านมาก็มีผู้คนมาท่องเที่ยวเกือบ 20 ล้านคนเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ซากราดาฟามิเลีย สุดยอดผลงานการออกแบบของอันโตนิโอ เกาดี สถาปนิกผู้เป็นตำนาน หรือจะหลีกหนีความวุ่นวายในเมือง ด้วยการขับรถออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์กันที่มอนเซอร์แรตภูเขาศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ยังเป็นที่ตั้งของโบสถ์เก่าแก่ ซึ่งประดิษฐานองค์พระแม่มารีสีดำหนึ่งเดียวในโลก รายได้มหาศาลจากอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนั้น จึงมีส่วนสนับสนุนในการพัฒนาโครงการ Smart City เพราะเทศบาลเมืองบาร์เซโลนานั้น อยู่ภายใต้การดูแลของแคว้นปกครองตนเองกาตาลุญญา ซึ่งมีอำนาจบริหารงบประมาณเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกว่าแคว้นอื่นๆ ที่อาจจะต้องพึ่งพางบประมาณจากรัฐบาลกลางอยู่บ้าง
สนับสนุนโดยกระทรวงพลังงาน
หน่วยงานภาครัฐและส่วนปกครองท้องถิ่นนั้น ถือเป็นกลไกสำคัญของการริเริ่มระบบสมาร์ทซิตี้ในบาร์เซโลนานะคะ ซึ่งเริ่มต้นขึ้นด้วยการประยุกต์กับระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ที่นี่คือศูนย์บริหารและจัดการน้ำของเมืองบาร์เซโลนาค่ะ มีหน้าที่ดูแลระบบน้ำในสวนสาธารณะ วงเวียนน้ำพุ ไปจนถึงระบบส่งน้ำใต้ดินทั้งหมดของเมืองนี้ ซึ่งควบคุมด้วยโปรแกรมที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ สั่งการด้วยคอมพิวเตอร์เพียงไม่กี่เครื่อง และเจ้าหน้าที่เพียงไม่กี่คน
We use underground water for irrigation of the park.
การจัดการด้วยวิธีนี้สามารถลดการสูญเสียน้ำในระบบได้ถึง 25% นะคะ และยังสามารถนำน้ำกลับมาหมุนเวียนใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง
To the sea.
You have the smart irrigation system, am I right?
Yes, that's true.
Yeah. สาระสำคัญที่สุดของระบบที่ว่านี้นะคะคุณผู้ชมนอกจากลดปริมาณการใช้น้ำที่จะดูแลสวนทั้งหมดแล้ว สิ่งสำคัญก็คือว่าถือว่าเป็นระบบชลประทานที่ทันสมัยแล้วก็ที่ smart ค่ะ ในปัจจุบันบาร์เซโลนานั้นมีผู้สูงอายุมากถึง 300,000 คน ซึ่งในจำนวนนี้ 100,000 คนมีอายุเกินกว่า 80 ปี และ 1 ใน 4 นั้นต้องอาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยว ทำให้เป็นโรคซึมเศร้า และขาดการเข้าถึงระบบรักษาพยาบาล เทศบาลเมืองบาร์เซโลนาจึงริเริ่มโครงการที่ชื่อว่า Binkle ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างสมาร์ทซิตี้ของเมืองนี้ มีการออกแบบและพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับแท็บเล็ตหรือว่าสมาร์ทโฟน เพื่อที่จะนำไปทดลองใช้กับผู้สูงอายุกลุ่มเป้าหมายได้ หลักการทำงานของแอปพลิเคชันนั้นก็มีฟังก์ชันง่ายๆค่ะคุณผู้ชมคะแต่ทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้สูงอายุกับคนในครอบครัวมากขึ้น โดยปกติแล้วชาวสเปนก็จะอาศัยอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ มีผู้สูงอายุแล้วก็มีลูกหลานด้วย ซึ่งก็แตกต่างจากชาวยุโรปในประเทศอื่นๆ เมื่อลูกหลานเติบใหญ่แล้วก็แยกย้ายกันไปสร้างครอบครัว ดังนั้นโครงการนี้จึงทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ถูกโดดเดี่ยว ให้กลับมารู้สึกว่ามีความสุขอีกครั้งหนึ่งในบั้นปลายชีวิต แอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนนี้จึงเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากในบาร์เซโลนานั้นสามารถเข้าถึงบริการด้านต่างๆของ Smart City ได้
Smart City ที่บาร์เซโลนาเนี่ยคอนเซปต์พื้นฐานเลยก็คือว่าจะทำยังไงให้เมืองบาร์เซโลนาเนี่ยเป็นเมืองที่ ให้ความสะดวกสบายกับคนที่อยู่ในเมือง กับคนที่มาเที่ยว กับคนที่มาลงทุน แล้วเท่าที่เห็นนะคะปัจจุบันเนี่ยการสัญจรไปมาก็จะค่อนข้างที่จะคับคั่งที่จอดรถไม่มี การให้คนขนส่งคนเข้ามาในเมืองเนี่ยจะสะดวกสบายยังไง ก็อย่างเช่นเขาก็จะมีแอปให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ ก่อนออกจากบ้านก็กดแอปในมือถือ ดูว่าที่จอดรถมีว่างไหมในเมือง จุดที่คุณจะไปตรงนั้น จุดที่คุณจะไปทำธุระ จุดที่คุณจะไปเที่ยวตรงนั้นมีที่จอดรถไหม ถ้าไม่มีคุณก็ตัดสินใจเอา ก็ไม่ควรจะ ขับรถเข้ามาในเมือง ถ้ามีก็ขับรถมา
บาร์เซโลนานั้นเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการจัดการด้านระบบขนส่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นป้ายรถประจำทางอัจฉริยะ สามารถแสดงข้อมูลต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการบอกว่ารถประจำทางหมายเลขอะไรที่กำลังจะมาถึง แล้วก็ต้องใช้เวลาอีกกี่นาที จนกว่าจะได้ขึ้นรถนะคะ ซึ่งแหล่งพลังงานที่ใช้นั้นก็เป็นพลังงานจากโซลาร์เซลล์ค่ะ นอกจากนั้นแล้วที่นี่ก็ยังมีระบบรถจักรยานเช่านะคะ ที่มีสถานีให้เช่าเนี่ยครอบคลุมกว่า 400 แห่งเลยทีเดียว สามารถตรวจเช็คสถานีที่อยู่ใกล้กับคุณได้จากแอปพลิเคชัน มากไปกว่านั้นเมืองนี้ก็ยังมีความอัจฉริยะทางด้านการจัดการขยะอีกด้วยนะคะ
แล้วชีวิตที่ดีในแง่ของสาธารณูปโภคอย่างเช่นของเรื่องของเขาเอาใช้ในเรื่องของการเก็บขยะ แล้วที่น่าสนใจก็คือบางแห่งจุดเก็บขยะของเขาเนี่ย ข้างใต้ถังขยะนั้นน่ะมันจะเป็นท่อที่เขาดูดเอาขยะนั้นน่ะออกไปเลย ซึ่งอันนี้มันต้องเป็นการทำงานแบบ ต้องเป็นทั้งระบบ ไม่ใช่ฝ่ายเก็บขยะก็คิดจะทำอย่างนี้ แต่ฝ่ายขุดข้างล่างจะทำยังไง เพราะว่า เมืองที่ยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีสายไฟฟ้าข้างบน ทุกอย่างจะลงใต้ดินหมด เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้เนี่ยต้องเป็นการทำงานแบบบูรณาการ ต้องมีการร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการที่จะทำให้เมืองเมืองนั้นของเขาเนี่ยเป็น smartcity ไม่ใช่ว่าหน่วยงานไหนอยากจะทำขึ้นมาเป็น smart ขยะนี่ไม่มี หรือ smart บางเรื่องนี่ไม่มีใช่ไหมคะจะต้องทำให้ทั้งเมืองเป็น smartcity ต้องทำด้วยกัน
สนับสนุนโดย Post Today ลึกซึ้งทุกข่าวสาร ตอบทุกด้านของชีวิต ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่า Fab Lab ก่อนหน้านี้ไหมคะ คำนี้อาจจะเป็นคำใหม่สำหรับคนไทยอย่างเราๆนะคะ เพราะคำว่า Fab Lab นั้นมาจากคำเต็มๆว่า Fabrication Laboratory นะคะ หรือห้องปฏิบัติการประดิษฐกรรม Fab Lab นั้นนะคะคุณผู้ชมมีต้นกำเนิดขึ้นที่สถาบัน MIT ในสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งมีการก่อตั้งห้องแลบที่เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย เพื่อให้ใครก็ได้ที่อยากประดิษฐ์คิดค้นอะไรใหม่ๆ สามารถมาใช้อุปกรณ์ได้ฟรีค่ะ ซึ่งก็ส่งผลให้เกิดการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ ที่นอกเหนือจากในตำรา
Welcome to Fab Lab Manchester, where ideas become reality.
ความสำเร็จของ Fab Lab นั้นนะคะคุณผู้ชมยังถูกนำไปเผยแพร่ในประเทศต่างๆ ผ่านการสนับสนุนของ Fab Foundation บางประเทศก็สร้างอยู่ในมหาวิทยาลัย บางประเทศนั้นก็รวมกับห้องสมุด แล้วก็บางประเทศก็สร้างขึ้นในชุมชน ซึ่งใครๆก็สามารถเข้าไปใช้ประโยชน์ได้ ที่นี่คือหนึ่งใน Fab Lab ที่ตั้งอยู่ในชุมชนชานเมืองบาร์เซโลนานะคะ ซึ่งในอดีตนั้นเคยมีการสำรวจพบว่า เด็กๆที่นี่มีอัตราการศึกษาที่ต่ำกว่ามาตรฐาน จึงได้มีการสร้าง Fab Lab ขึ้น เพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของแหล่งเรียนรู้ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาที่สถานที่หนึ่งเรียกว่า Fab Lab หรือย่อมาจากคำว่า Fabrication Lab นะคะ เขามีการเตรียมความพร้อมให้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะคะ ไม่ว่าจะในระดับ อนุบาลคือตั้งแต่ 3 ขวบขึ้นไป ก็ให้เด็กเนี่ยมีการรับรู้แล้วก็มีการเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องไม้เครื่องมือในยุคปัจจุบัน แล้วก็เรื่อยไปจนกระทั่งถึงใครบางคนที่หลังจากอายุ 18 ปีแล้ว ไม่ได้อยากเรียนต่อในระดับชั้นอุดมศึกษา ก็สามารถเข้ามารับการฝึกอบรมจากหน่วยงานแห่งนี้ได้ การเตรียมความพร้อมให้ผู้คนสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ใน Smart City จึงไม่ใช่เป็นเรื่องของอายุใดอายุหนึ่งหรือว่าช่วงวัยใดวัยหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเป็นเรื่องของทุกๆคนค่ะ แต่สำหรับ Fab Lab Barcelona คือสถานที่ที่มอบทั้งโอกาส ในการเข้าถึงเครื่องมือและอุปกรณ์ที่มีราคาแพงเหล่านี้ เพื่อที่จะเสริมสร้างประสบการณ์เสมือนโลกของการทำงานจริงให้กับนักศึกษา และได้มีการแบ่งย่อยๆ ออกเป็นแผนกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Fab 3D ซึ่งออกแบบประดิษฐกรรมต่างๆ ด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิติ Fab Kids สร้างสรรค์สื่อเพื่อการเรียนรู้สำหรับเด็ก และ Fab City มุ่งเน้นสร้างนวัตกรรมเพื่อรองรับ Smart City ผ่านโครงการ Smart Citizen
We started to ask ourselves the question of what's the role of the citizen inside a city full of sensors, full of technology, controlled by governments and somehow run by companies. So that made us to develop a new concept that was going to be translated into a project, actually, which is a smart citizen. It's the citizen that takes the technology that is available, especially uses open source technology and identifies which are the things that they need, that he or she wants to solve in the city, and use this technology to make a better city for her or himself and for the other citizens. No? So we think that the smart citizen is the empowered citizen that uses technologies to actually to solve the issues about its life and is the owner of his own decisions.
คุณกิลเลียมเป็นหนึ่งในทีมงานของ Fab City ที่มีส่วนสำคัญในการพัฒนาอุปกรณ์ เพื่อใช้ในโครงการ Smart Citizen
This is a Smart Citizen Kit, and so as you said, that's what you will receive as a citizen, and you will be able to start using to monitor your house. So if we open it inside, you have just two basic things, which is based on Arduino, an open source hardware and software development platform. And this contains different sensors and monitoring things as light, as noise, as temperature, as levels of pollution coming out from car engines. And it gets all this data, and it sends the data over Wi-Fi. So it uses the Wi-Fi that you already have at home to send the data. And that's like a mobile phone, so you need to charge it using a USB cable. So you'll need to charge it every week, or you can leave it power always on the electricity. Then this will be sending the data to the Smart Citizen platform, which is what you see now here. So this sensor, for example, that I have here, currently it's publishing the number of noise, the temperature, the relative humidity, the battery, and you could see here. But if we zoom out, we can see sensors on the city and even around the walls.
ท้ายที่สุดแล้วนะคะ การจะสร้างสมาร์ทซิตี้ได้นั้น คงไม่อาจลอกเลียนแบบจากเมืองใดเมืองหนึ่งได้ เพราะทุกๆเมืองล้วนมีเงื่อนไขและปัจจัยที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นขนาดของพื้นที่ จำนวนประชากร รูปแบบผังเมือง วัฒนธรรมที่แตกต่างกัน และเรื่องของเทคโนโลยีอีกด้วยนะคะ ซึ่งการได้มาศึกษาสมาร์ทซิตี้ที่บาร์เซโลนานั้น ทำให้เราทราบอีกว่า เรื่องของการสร้างการตระหนักรู้ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน เพราะจะนำไปสู่ 3 สิ่งพื้นฐานสำคัญของการสร้างสมาร์ทซิตี้ให้ประสบความสำเร็จ นั่นก็คือ 1. Smart Device 2. Smart City และ 3. Smart People คุณผู้ชมคะ การจะทำ Smart City ให้ประสบความสำเร็จนั้น เราต้องการหลาย ๆ อย่างประกอบกันค่ะ 1 แน่นอนละเราต้องการ Smart Device หรือเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย นอกจากนั้นแล้วนะคะ เราต้องการ Smart Plan ค่ะ คือมีแผนการทำงานร่วมกันแบบบูรณาการ แล้วก็วางแผนจัดการอย่างเป็นระบบ และที่สำคัญที่สุดเราต้องการ Smart People คือบุคคลที่มีความรู้ แล้วก็สามารถเข้าถึงอุปกรณ์ต่าง ๆ ได้ ไม่เช่นนั้นแล้วคำว่า Smart City จะไม่สามารถเกิดขึ้นอย่างประสบความสำเร็จได้เลยค่ะ นี่คือบทเรียนดีๆ ที่เราได้จากเมืองบาร์เซโลนา คุณผู้ชมสามารถเข้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเราได้นะคะ ที่ Facebook ของรายการโลก 360 องศา แล้วก็สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ เพราะการวิจัยและพัฒนาที่ไม่หยุดยั้ง ปตท.จึงสามารถออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองทุกความต้องการของคนใช้รถ จนขึ้นแท่นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความเชื่อถือทั้งในและต่างประเทศ ด้วยสารเพิ่มประสิทธิภาพ ปกป้องเครื่องยนต์ ช่วยประหยัดเชื้อเพลิง จึงถูกใจคนรักรถ และผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะ ยืดอายุการใช้งาน รักษาเครื่องยนต์ให้สะอาด คือสิ่งที่คนใช้รถต้องการ ยิ่งถ้าช่วยเพิ่มอัตราการเร่ง และตอบสนองได้ดีเยี่ยม ช่วยลดเขม่า ลดควันขาว ก็ยิ่งถูกใจผู้ใช้งาน ทุกวันนี้ไม่ว่าใครที่เคยใช้ก็ต้องยกนิ้วให้ผลิตภัณฑ์หล่อลื่นปตท.ผลิตภัณฑ์คุณภาพของไทยที่ส่งออกไปจำหน่ายยัง 38 ประเทศทั่วโลก และนี่คือหนึ่งในอีกหลายเหตุผลที่ธุรกิจน้ำมันสัญชาติไทยเติบโตไปไกลถึงต่างแดน และเมื่อธุรกิจขยาย ความสุขก็ต้องถูกกระจาย ที่นี่คือถนนคนเดินที่มีชื่อเสียงที่สุดของบาร์เซโลนา มาอยู่ที่ย่านประตูชัยของเมืองบาร์เซโลนาค่ะ ที่พิเศษกว่านั้นก็คือว่าวันนี้ตรงนี้เป็นที่จัดงานไทย festival อีกด้วยค่ะ
ขอขอบคุณเพื่อนๆชาวสเปนทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
สร้างสรรค์รายการโดย Platinum Creation Premium Content Provider.